อันนี้คือหมูปิ้งร้าน
กลับยัง
อันนี้คือหมูปิ้ง
ลัน
อันนี้คือหมูปิ้ง อันนี้คือแม่ อันนี้คือหนูนะคะ อันนี้โบบ่
อันนี้คือพ่อ อันนี้คือแม่ <laughs> ชื่ออะไรมั่งตั้งดิ
อันนี้คือหมูปิ้งแต่หน้าเขาดู
อย่าไปอยู่เฉย
อันนี้คือหมู
ดี ไม่ต้องไปนั่งหอมพาน้องนั่ง
ปิ้ง อันนี้คือข้าวนัวนะคะ
รถมาแล้วพาน้องนั่งเฉย
รถมารถมา รถมารถมาตั้งแต่ไหน
รถใครมาวะหลบก่อน จะ
รถมันดัดเหยียบหนูไหมอ่ะ
ติดอ่างทำไม ไม่เหยียบหรอกนั่งเฉย
รถจี แต่จูจิ้วจูดอ่ะไปนั่งตอน
หอมอย่าพาน้องไป
อูเจ็บตูดอ่ะไปนั่งตอนนู้น
ก็นั่งตรงที่มันมีอันนี้เนี่ยจะเดินไปทำไม เอาไปให้แม่น่ะไม่เอาอ่ะ <laughs> เพราะแม่เป็นคนอันนี้
หนู
หนู
จะเอา หนูจะเอาเล็กอะ
เอาไปที่ให้ เอาไปเลี้ยงที่บ้านนะเปล่า
แล้วหนูไปจับก่อนนะ
ไม่ต้องหอมมึงอีกแล้วเสือกอีกแล้ว ให้น้องนั่งอยู่งี้แหละมันเจ็บตีนมันไม่ได้ใส่รองเท้า
มันดีดูนี่นะเดี๋ยวพี่ไปดูหนูกันนะคะ
มึงอะอยู่นี่ด้วย <laughs> ไม่ต้องไปหอม
ไปด้วย
นั่งตรงนี้แหละ
น้อง
น้องมาเจ็บตีนไม่ใส่รองเท้ามา
โอ้ยเจ็บตีน
นั่งตรงนี้ นั่งดู
ไม่จะจูต่อไปนั่งตรงนู้นดีกว่า งัวทำไม
ชื่ออะไรมั่งดีดูดิวัวชื่ออะไรมั่ง
อันนี้คือหมูปิ้นไปไกลนิดไปหมูปิ้นอันนี้คือหนู ตอนนู้นคือหนูหมูปิ้น ไปไกลยิบมาก
เออ
อันนี้คือ อันนี้คือนา